สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชินวร
สวัสดีครับ คุณสำราญคุณธิติพัฒน์และก็ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับ
ก็ตกลงมติวิปรัฐบาลเอากันแบบช้าๆชัดๆชัวร์ๆนี่ยังไงดีครับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนี่
มติวิปรัฐบาลก็ มีมติชัดเจนนะครับว่า
ครับ
เราจะเสนอ ร่างญัตติขอแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นร่างเดียวกันเพื่อความเป็นเอกภาพนะครับ
อ๋อฮะ
โดยมี สาระสำคัญคือแก้ไขมาตรา 256 และก็ให้มีการแก้ไขทั้งฉบับโดยการจัดตั้งสสร
อืม
ครับ
นะครับ โดยไม่ไปแตะหมวดที่ว่าด้วยหมวดทั่วไปแล้วก็หมวดพระมหากษัตริย์นะครับหมวด1หมวด2 นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ในขณะนี้ก็ได้ตั้งคณะทำงานนะครับ ขึ้นมาเพื่อรวบรวมประเด็นของแต่ละพรรคการเมืองที่เสนอมาเป็นร่างก็ดีหรือว่าเสนอความเห็นมาก็ดีนะครับ
ครับ
ครับ
ทุกพรรคนะครับ เพื่อจัดทำเป็นร่าง ของฉบับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
อืม
ซึ่งก็ได้มีการประชุมไป เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็มอบหมายให้มีคณะทำงานในการแก้ไข
ครับ
กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
โดยวันจันทร์นี้นะครับเวลา 11 นาฬิกาก็จะมารวบรวม
อ่า
ประเด็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
เมื่อได้เป็นฉบับร่างของพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว
ครับ
วันอังคารก็จะมีประชุมพรรคทุกพรรคนะครับก็จะได้นำไป
ครับ
เพื่อที่จะให้แต่ละพรรคเนี่ยได้
รับทราบ
ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
อืม
ถูกต้องไหมและหลังจากนั้นก็จะมีการลงชื่อ นะครับของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
อืม
เพื่อนำเสนอเป็นญัตติต่อท่านประธานสภาต่อไปครับ
อ๋อ
อ๋อสาระนี่สาระสำคัญเลยนะ ตกลงพรรคร่วมรัฐบาลจะเสนอเป็นร่างเดียวนะ นะ
ใช่ครับ
ที่ก่อนหน้านี้ของประชาธิปัตย์ก็ประกาศว่ามีร่างของตัวเองเสร็จแล้วของภูมิใจไทยก็บอกเขาจะทำของเขาเองตกลงจะไม่แล้วนะฮะจะมาคุยกันรวมเป็นร่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เดิมทีเดียวเนี่ยก็เมื่อยังไม่ตกผลึกนะครับแต่ละพรรคก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอความคิดเห็นนะครับแล้วก็เสนอร่างเป็นของตัวเองเหมือนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราก็เริ่มแรกแล้วว่าเราชัดเจนตั้งแต่ร่วมรัฐบาลแล้วนะครับในการแก้ไขกฎหมาย
อืม ครับ ครับ
ใช่ใช่อ่า
รัฐธรรมนูญ และท่านหัวหน้าพรรคก็ประกาศว่าจะต้องแก้ไขมาตรา
ครับ
216 เพื่อสะเดาะกลอนนะครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็ต่อมาเมื่อเห็นว่ามีความเห็นพ้องต้องกันก็เสนอให้มีการตั้งสสรนะครับ
อืมอืม
ครับ
โดยไม่ไปแตะหมวด1หมวด2ที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ยังมีประเด็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับระบบการเลือกตั้งเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
การตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ครับ
อืม
และเรื่องกระจายอำนาจที่สำคัญก็มีประเด็นในเรื่องของการทบทวนบทเฉพาะกาลด้วยนะครับ แต่
อืม
อ๋อ
ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อแต่ละพรรคส่งมา ก็มีประเด็นที่แตกต่างกันบ้างแต่ว่าเมื่อสุดท้ายแล้วเห็นว่าเมื่อเราจะมีการจัดตั้งสสรนะครับบางประเด็นก็ จะต้องส่งเรื่องดังกล่าวนี้ไปให้สสรซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที
อืม
อืมอืม่
พรรครัฐบาลได้วางกรอบว่ามีมาจากการเลือกตั้งโดยตรง
ครับ
ครับ
ของพี่น้องประชาชนตามสัดส่วน150คนนะครับ
อืม
แล้วก็อีก50ท่านนั้นก็จะเป็นประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญ สาขาต่างๆนะครับตลอดถึงตัวแทนของพรรคการเมืองที่มีสสและไม่มีสส
อืม
อื
และที่สำคัญที่สุดก็คือเปิดกว้างให้มีสัดส่วนของนิสิตนักศึกษาเนี่ยนะครับนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยได้มามีส่วนร่วมในการเป็นคณะสสร
ม ครับ
อ๋อ
อ๋
ด้วยครับ
อ๋อครับเอาละผมจะทวนอีกทีนะคุณชินวรเพื่อความเข้าใจร่วมกันของพี่น้องทั้งประเทศนะฮะก็คือ
อ
สุดท้ายแล้ว พรรครัฐบาลก็จะมีร่างเดียวนะก็กะซะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะจะแล้วเสร็จ นะ ในร่างนี้ก็จะยื่นนะรวบรวมรายชื่อแล้วก็ยื่นต่อประธานสภาประธานรัฐสภา นะเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะเนื้อหา ประเด็นหลักก็คือหนึ่งก็คือสะเดาะกลอนก็คือให้ไปแก้ มาตรา256เสียก่อน
ครับ
แก้ว่ายังไง
ประเด็นของมาตรา 256 ก็คือว่า เดิมทีเดียวนะครับ 256 เนี่ยได้กำหนดไว้ใน วงเล็บ 8 ก็คือว่านอกจากมีเสียงผู้เสนอต้อง1 ใน 5 นั้นไม่ขัดข้องนะครับ
อ่า
ครับ
แต่ว่าเสียงต้อง มีเสียงของการเห็นชอบเนี่ยนะครับต้องมีเสียง ของ พรรคฝ่ายค้าน20%นะครับคือ
อืม
ของฝ่ายค้านทั้งหมดด้วยแล้วก็มีเสียงของสว1
ครับ
ใน 3ด้วย
อืม
ก็คือประมาณ84 คนนะครับ
ครับ
ก็แปลว่าเดิมเนี่ยทำให้มีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญสามารถทำได้ยากที่สุดนะครับถ้าอย่างนี้
ยากยากอืม
คือถึงแม้เสียงข้างมากจะเห็นด้วยแต่ว่าเสียงข้างน้อยดังกล่าวนี้เนี่ยมีอิทธิพลเหนือกว่าเสียงข้างมากซึ่งถือว่าผิดหลักการ
ครับ
ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ
อืม
ระบอบประชาธิปไตยโดยส่วนใหญ่ก็ใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าพรรครัฐบาลตอนนี้เราก็คิดกันว่าเอาละ ไหนๆก็รัฐธรรมนูญก็ถือว่าให้มีการแก้ไขยากหน่อยนะครับ ก็ใช้เสียง3 ใน 5นะครับ ก็เสนอความคิดเห็นกันไปว่า
อืม
ค่อนข้างจะเห็นพ้องต้องกันว่าถ้าเป็น3 ใน 5ก็ประมาณ450นะครับของเสียง
ของรัฐสภาของ
อืม
ของรัฐสภานะครับก็ถือว่าแก้ไขได้ยากแต่ว่า
รัฐสภานะ อืม
ก็ยังมีโอกาสที่จะแก้ไขได้
ครับ
นะครับแล้วก็ยังคงเรื่องสุดท้ายก็คือยังคงเรื่องของการที่จะให้ลงประชามติอยู่เช่นเดิมนะครับ
คือม อืม
คือลงประชามติในการแก้ไขมาตรา
อ๋อ
256 วงเล็บ 8 ตามที่กำหนดไว้เดิมนะครับ
อ่า
และเมื่อตั้งสสรแล้วสสรไปร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปลงประชามติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็คืออะไรก็คือ
อืม
แก้256โดย ให้การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะซึ่งมันล็อกไว้อย่างที่คุณชินวรว่ามันยากมากนะให้มันง่ายขึ้นใช้เสียงแค่3 ใน 5นะแก้จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ รวมทั้งอีกมาตราหนึ่งรวมให้มีสสรด้วยใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับก็ใน
อ่า
ในหมวด15คือหมวดที่มีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีการเพิ่มเติม
อ่า เพิ่มเติมให้มีว่า
215/1คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
อืม
อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องสสรโดยเฉพาะนะครับว่ามีโครงสร้างอย่างไรมีกระบวนการในการทำงานอย่างไรมีองค์ประกอบอย่างไรแล้วก็ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นรายละเอียดครับ
อ่า ให้ อืม อ่า ประเด็นแรกคือแก้รัฐธรรมนูญให้มันง่ายขึ้นนะใช้เสียง3 ใน 5ไม่ต้องมี
แต่ว่าจุดสำคัญก็คือว่าห้าม ไปแตะมาตราที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ครับ
โอเค อ่าแล้วก็อีกประเด็นคือให้มีสสรจำนวน200คน205คนประกอบด้วย150แรกนี่ให้เลือกตั้งใช่ไหมเลือกตั้งอ่า
อืม
ใช่ครับเลือกตั้งจากจังหวัดต่างๆตามสัดส่วนของประชากรครับ
อ่า อ่า อีก50มาจากไหน
อีก50ก็จะมาจากองค์ประกอบที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ทางรัฐศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบริหารการแผ่นดินนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองที่มีสสและพรรคการเมืองที่ไม่มีสสนะครับ
อ่าอ่า
อื
แล้วก็
ม
มาจาก
นักเรียน
สถาบันการศึกษาคือนิสิตนักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมด้วยครับ
อืม ครับ เอาว่า150บวก50นะรายละเอียดอาจจะมีแตกต่างกันบ้างไม่เป็นไรหลักการใหญ่ตรงนี้
ใช่ครับ
ให้เวลาไปยกร่างรัฐธรรมนูญเวลาเท่าไหร่ฮะคร่าวๆที่หารือกันนี่
ถูกต้องครับ หารือเบื้องต้นก็ประมาณ240 วันนะครับ
240 วัน
208 เดือนนะฮะ
ครับก็มันมีกระบวนการในการที่จะต้องเลือกตั้งสสรและมีกระบวนการในการที่จะต้องไปดำเนินการในการยกร่างนะครับ
อ่า อืมอืม
ครับครับครับ
240วัน8 เดือนเบ็ดเสร็จแล้วเราไทม์ไลน์ตั้งแต่เนี่ยไปสะเดาะกลอนไปแก้256นะจนกระทั่งลงประชามติ รัฐธรรมนูญ ที่ยกร่างมานี่ต้องลงประชามติอีกใช่ไหม
ต้องลงประชามติครับ
อ่าอ่า
อืม
ใช้เวลาเบ็ดเสร็จ1 ปีทันไหม
ก็ อยู่ที่ทางสสรนะครับที่จะต้องทำในช่วงระยะเวลาเนี่ยนะครับให้เสร็จแล้วก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายด้วยเราจะเห็นว่าเวลาเราแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าไปรอทำประชามติอย่างเดียว
อืม ใช่
ครับ
ไม่นั้นแล้วก็พอร่างเสร็จแล้วประชาชนลงมติไม่ผ่านเนี่ยมันก็สูญเปล่าครับผมคิดว่าสสรก็ต้องรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านแล้วก็ต้องมีการเปรียบเทียบทั้งในประเทศต่างประเทศตลอดถึง
อ่า อ่า อ่า
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องมาทำให้การร่างรัฐธรรมนูญนั้นเหมาะสม
ครับ
ต่อความพึงพอใจของพี่น้องประชาชน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าหากว่า
ใช่
พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกว่ามีส่วนร่วมและพึงพอใจเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ พอใจในโครงสร้างของการปกครองประเทศของบ้านเมืองก็จะทำให้บ้านเมืองมีเสถียรภาพ
ครับ
อืม
ก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอื่นได้ดีขึ้นนะครับ
อืม
อืมครับ
ทีนี้นี่ในชั้นแรกเนี่ยนะก็นี่แหละแก้256คือวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
แก้มาตรานี้ในหมวดนี้นะมันก็ต้องลงประชามติ
อืม
ใช่ไหมฮะลงประชามติเป็นด่านแรกก่อน
คือร่างของฝ่ายค้านที่ผมดูเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ในการแก้ช่วงแรกเนี่ยเขาก็ไม่มีการลงประชามตินะครับ
อื
ก็เลย
จะไปลงประชามติตอนที่มีการแก้ไขกฎหมาย
ม
ทั้งฉบับ
อืม
อ๋อ
ทีเดียวนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า ผมคิดว่าเนื่องจากว่าร่างรัฐธรรมนูญปี 2560 นั้น ก็ผ่านการลงประชามตินะครับ
อ่า
และที่สำคัญก็คือว่า
อ๋อ
เจตนารมณ์ของมาตรา 256 เนี่ย
ครับ
ก็ได้มีบทบัญญัติไว้ชัดเจนว่าหลังจากที่สภารัฐสภาได้ให้ความเห็นชอบในวาระ 3 แล้วในช่วง 15 วันก่อนที่จะเสนอทูลเกล้าต้องลงประชามติครับ
อ๋
ถ้าว่าด้วยหมวด
อ๋อ
อ
1หมวด 2 หมวดที่ว่าด้วยการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญหมวดที่ว่าด้วย คุณสมบัติขององค์กรอิสระต่างๆนะครับ
ครับ
อันนี้ต้องลงประชามติเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะคงไว้เช่นเดิมเพราะว่า ต้องลงประชามติเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญปี
อืม
60 เดิมก็ลงประชามติก็จะได้เกิดความชอบ
นิดเดียว
อืม
ธรรม
ครับนิดเดียว คือของฝ่ายค้านเองก็แก้256ถูกไหมล่ะ
ถูกต้องครับ
อ่าแต่ว่าแก้256มันต้องลงประชามติโดยไฟบังคับอยู่แล้วใช่ไหม
ก็สองที่ผมดูก็คือว่าเขาแก้256และเปลี่ยนเสียงขึ้นมาเป็นเพียงกึ่งหนึ่งนะครับเป็นเพียงกึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ก็ถือว่าผ่าน
อืม
มาตราที่มีการแก้ไขในช่วงแรกนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ไปเน้นเรื่องสสร
ครับ
ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับ200 คนแล้วก็มีคณะกรรมการยกร่างนะครับแล้วก็
อืม
มีการลงประชามติครับในช่วงหลังครับ
อืม
อืม
ก็คล้ายคลึงกันนะครับผมคิดว่า จริงๆแล้วพรรครัฐบาลก็พิจารณา ที่เอาความคิดเห็นทั้งในส่วนของคณะกรรมาธิการศึกษาแนวทางแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญความคิดเห็นของ กลุ่มต่างๆที่เราไปรับฟังความคิดเห็นนะครับและตลอดถึงความคิดเห็นของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะครับว่าจะทำอย่างไรให้มันเป็นไปในทางเดียวกันเนี่ยให้มากที่สุดเพื่อแสวงหาจุดร่วม
ครับ
ในการที่จะนำไปสู่การแก้ไขได้จริงครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีความไม่เห็นชอบนะครับ
อืม
อืมครับ
เช่น แก้ตอนนี้ถ้าสวไม่เห็นชอบทั้ง84ท่านเนี่ยมันก็แก้ไม่ได้สำเร็จนะครับ
นั่นที่กำลังจะเรียนถามว่าแล้วจะไปแก้256นะให้ใช้เสียงแค่ข้างมาก3ใน5พอนะไม่ต้องอาศัย1ใน3ของสว84เสียงเป็นอย่างน้อยเนี่ยนะ
อ๋อครับ อืม ครับ
ประเด็นนี้เราได้ หารือกับสวบ้างหรือยังหรือว่า สอบถามความคิดกันแล้วหรือยัง
ก็ หารือกันในระดับความคิดเห็นส่วนตัวกันบ้างนะครับ
อ๋
อ๋อ
แล้วก็
อ
ผมเข้าใจว่าสวเองก็ได้มีการศึกษาและติดตามเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ว่าสถานการณ์ในขณะนี้เป็นอย่างไรแล้วก็ การที่ แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางออกของประเทศทางหนึ่งในการที่จะแก้ไขปัญหาที่กำลังตึงเครียดกันอยู่ในหลายด้านนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
แต่ว่าจุดสำคัญที่สุดก็คือว่าผมคิดว่า เหมือนที่ผมกราบเรียนไปแล้วถ้าเราแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญให้ พี่น้องประชาชนเห็นพ้องต้องกันหรือมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดการยอมรับ
ครับ
ใช่
และปัญหาความขัดแย้งทางความคิดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะผ่อนคลายลงไปด้วยครับ
อืม
จะมีคนถามว่าจะให้สวมีอำนาจนี่ถามไปไกลข้ามช็อตนิดหน่อย
ครับ
จะให้สวโหวตนายกอีกไหม
คือประเด็นเรื่องการ
ความคิด ของพรรคก็ได้
ทบทวน
อืม
ครับ
ประเด็นของการทบทวนบทเฉพาะกาลเนี่ยก็มีการพูดถึงนะครับ
อ๋อ
ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นี่เราชัดเจนมาแต่เบื้องต้นแล้วนะครับตอนที่มีการลงประชามติความเห็นพ่วงเนี่ยเรา
อ๋อ
ครับ
ก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ให้สวมาลง คะแนนเพื่อเลือกตั้งนายกนะครับอันนี้ก็ในส่วนของประชาธิปัตย์นะครับแต่ว่าในส่วนภาพรวมเนี่ยเมื่อหารือกันแล้วก็เห็นว่าประเด็นการทบทวนบทเฉพาะกาลไม่ว่าเรื่องจะเป็นโครงสร้างของ
ครับ
วุฒิสภาซึ่งเราเห็นด้วยว่าเราต้องมีสภาคู่นะฮะ
ครับ
อืม
มีสภาคู่แต่ว่าเรื่องอำนาจเรื่อง วาระตามบทเฉพาะกาลเรื่องการลงคะแนนเสียงเลือกนายกเนี่ยเมื่อเรามีการจัดตั้งสสรแล้วนะครับเราก็ต้องให้โอกาสของสสรที่จะต้องไปดูทั้งระบบนะครับ ไปดูทั้งระบบ
ครับ
ในการที่จะแก้ไขในส่วนของหมวดสวด้วยครับ
ครับ
อืมถามอีกทีเมื่อกี้ย้อนไปที่ว่าการไปแก้มาตรา256วิธีการแก้รัฐธรรมนูญนะให้มันง่ายขึ้นโดยใช้เสียงข้างมาก3ใน5ของรัฐสภา
ครับ
หรือ450คนจาก750นี่อันนี้เป็นความเห็นของพรรคร่วมโดยรวมๆหรือความเห็นของประชาธิปัตย์
เป็นพรรคร่วมครับวันนั้นเราได้
อ๋
อ๋อ
หารือกันนะครับ
อ
คือพรรคประชาธิปัตย์เดิมเนี่ยเรามีมติว่าใช้เสียงกึ่งหนึ่งครับ
ครับ
อืมอืมอืม
กึ่งหนึ่งครับแต่ว่าพอผมนำประเด็นที่พรรคมอบหมายให้ผมมาหารือกับพรรคร่วมนะครับ
ครับ
ก็ได้เป็นประเด็นเหล่านี้ครับคือ <laughs> มันก็ไม่มีอะไรที่จะได้ทั้งหมดนะครับทุกฝ่าย
อื
ใช่ใช่ใช่
เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเมื่อเรามีเจตนารมณ์ว่าเราต้องการที่จะให้แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปได้จริงเนี่ยนะครับ
ม ครับ
ครับ
เราก็ต้องยอมรับว่าในส่วนใดที่เราสามารถที่จะ ขับเคลื่อนร่วมกันได้เนี่ยก็ควรจะทำนะครับที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลเองก็มีความจริงใจนะครับตั้งแต่กำหนดเป็นนโยบายแล้วแล้วก็ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษา
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมก็ร่วมประชุมคณะกรรมาธิการ ศึกษาแนวทางในการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วย
ครับ
อืม
ก็มีความเห็นสอดคล้องกันในเรื่องประเด็นหลักๆดังกล่าวนี้ครับ
อื
ส่วนประเด็น
อืม
ม
รายละเอียดนั้นก็ถือว่าก็เป็นเรื่องที่จะต้องมอบ ให้สสรเนี่ยไปดำเนินการต่อไปครับเพราะเรามีการศึกษาทุกประเด็นนะครับยกเว้นหมวด1หมวด2ครับ
ครับ
ทีนี้ความเห็นข้อศึกษาบทศึกษาของชุดคุณพีรพันธ์สาลี
อืม อ้อ
รัฐวิภาคก็ไม่จำเป็นต้อง
รอ
รอรับฟังแล้วใช่ไหมเราต้องยื่นอันนี้ก่อนใช่ไหมไม่งั้นไม่ทันเวลา
คือ จริงๆแล้วเนี่ยก็ ถือว่ากระบวนการในการศึกษาของคณะกรรมาธิการเนี่ยก็ ในสาระสำคัญวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเรามาทบทวนประเด็นกันแล้ววันนี้นะครับ
อ๋อฮะ
อ่า
ยังเหลือขั้นตอนที่จะต้องสรุปรายงานในวันที่ 28 นะครับ
อื
ก็เข้าใจว่าปลายเดือนนี้ก็ส่งมา
ม ครับ
ก็จะทันพอดีครับจะทันกันพอดีแต่ว่า
อ๋อ
อ๋อ
ผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองรวมทั้งสวก็ติดตามการศึกษา ของคณะกรรมาธิการอยู่แล้วซึ่งก็มีประเด็นต่างๆออกมานะครับก็ไม่ใช่ประเด็นที่เป็นมตินะครับของ
ครับ
ครับ
กรรมาธิการนะเป็นประเด็นที่
อ่า
อืม
รวบรวมความคิดเห็นและศึกษาแนวทางนะครับ
อืมอืมอืม
ครับครับ
อ๋อ
คือเอาเป็นว่าคือได้ถูกนำมาใช้เป็นประโยชน์แน่นอนนะผลศึกษาเนี่ยนะอ่า
ก็ได้ต้องเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์เพราะอย่างน้อยก็ได้รับฟังความคิดเห็น
อ่า แน่นอนแน่นอน
มาจากทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็รวบรวมความคิดเห็นทุกด้านนะครับทั้งด้านที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในแต่ละประเด็นนะครับ
อืม ครับ
ก็สามารถนำมาใช้อันนี้ครับจะไปตอบโจทย์
ครับ
ที่มีอีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าทำไมต้องมาแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญบ้านเมืองยังมีปัญหาปากท้องมีปัญหาอื่นๆมากมายก็ปัญหาปากท้องและปัญหาอื่นๆก็แก้ไขปัญหากันไปนะครับเช่นผลกระทบจากโควิดก็ดีอะไรก็ดีนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่ารัฐธรรมนูญก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นโครงสร้าง ของประเทศนะครับมัน
อืม
ครับ
ก็จะต้องมีการศึกษามีการแก้ไขกันไปเพราะก็มีกลุ่มหนึ่งและมีหลายๆคนก็เห็นว่ามันควรที่จะต้องมีการแก้ไขครับ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มพี่น้องประชาชนที่ได้เห็นถึงการ
อืม
อืม
เปรียบเทียบ ของปี 40 ปี 50 กับปี
ครับ
60 แล้วนี่ก็พบความเป็นจริงว่ามันมีหลายประเด็นที่จะต้องแก้ไขก็แก้ไขกันไปผมไม่อยากให้เอาปัจจัยอื่นเนี่ยมารวมด้วยครับคือ
ครับ
ปัจจัยอื่นก็เป็นหน้าที่รัฐบาลที่จะต้องทำตามนโยบายในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในช่วงที่มีระยะเวลาอยู่นะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าในส่วนของกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยวันนี้เนี่ย ผมอยากเรียนคุณสำราญและคุณธิติวัฒน์นะครับ
ครับ ครับ
ว่าเราต้องช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ครับ
อ่า
ให้พี่น้องประชาชนนี่ต้องช่วยติดตาม
อืม
อืม
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าถึงแม้รัฐสภาหรือแม้แต่สสรจะมายกร่างอย่างไรก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าในท้ายที่สุดเนี่ยพี่น้องประชาชนลงประชามติไม่เห็นด้วยเนี่ยมันสูญเปล่าเลยนะครับ
อืม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องช่วยกันนะครับว่าทำอย่างไรที่จะให้
ครับ
ประเด็นต่างๆนี่เห็นพ้องต้องกันให้มากที่สุดนะครับ
ทีนี้นี่ไทม์ไลน์คร่าวๆเนี่ยนะสัปดาห์หน้า คาดว่าจะยื่นต่อประธานรัฐสภาได้เมื่อไหร่ครับร่างแก้ไขของพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งจะเป็นพรรคเดียวร่างเดียวนี่ คาดว่า
ก็ตามที่คุยกันก็คาดว่าวันจันทร์เนี่ยก็จะมีการ สรุปประเด็นต่างๆนะครับ แล้วก็
ครับ
ยกคือให้ยกร่างคณะทำงานยกร่างมาเลย เพื่อจะได้ ปรึกษาหรือกันได้ข้อสรุปนะครับ แล้วก็วันที่
อืม
25 ประชุมพรรคการเมืองทุกพรรคก็จะได้นำกลับไปนะครับ ถ้าเห็นชอบกันหมดก็จะได้ลงนาม
ครับ
ร่วมกันนะครับ แล้วก็ วันพุธที่ 26 เนี่ยนะครับ
ฮะ
ครับ
ก็จะเป็นวันที่อาจจะมีการนัดหมายยื่นในนามพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
อ๋อ
อ๋อก็พุธหน้าเลย
เพราะว่า deadline ของท่านประธานวันนี้ท่านประธานก็ได้
ครับ ครับ
มีประเด็นที่มีดำริว่าจะเปิดประชุมร่วมรัฐสภา
ครับ
ในวันที่ 1 กันยายนนี้ครับ
อ๋
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อ
ครับ
เมื่อเปิดประชุมร่วมรัฐสภาก็ต้องบรรจุระเบียบวาระของฝ่ายค้านที่ไปยื่นไว้แล้วนะครับแล้วก็โดยข้อบังคับเนี่ยก็จะต้องบรรจุภายใน
อืม
15 วันนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นพรรคร่วมรัฐบาลก็
อืม
ถือว่าเป็นพรรคหลักและก็เป็นร่างหลักเพราะว่าเรามีเสียงข้างมากนะครับ
ครับ
อ้อใช่
ก็จะต้องยื่นเป็นร่างหลักไปเหมือนกันนะครับเพื่อที่
ครับ
อืม
จะให้เห็นถึงความตั้งใจในการที่จะนำไปสู่การแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ
อ๋อ 1 กันยานี้คล้ายๆอาจจะบรรจุเข้าที่ประชุมร่วมเลยเหรอฮะ
อืมครับ
บรรจุอยู่ในระเบียบวาระครับส่วนที่ประชุมร่วมเนี่ยจะมีวาระอื่นค้างอยู่นะครับ
อื
ครับ
วาระเรื่องประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับและอาจจะมีพิธีศาล
ม อ๋อ
อื
แต่ว่าอย่างไร
อ๋ออ๋อ
ม
ก็ตามถ้าที่ประชุมเห็นด้วยก็อาจจะต่อเนื่อง ได้เลยครับ
อื
ครับครับ
ม1 กันยา1
อ๋อ
กันยาวันอังคาร
วันอังคารครับวันอังคารแต่พอดีก็ม
นะฮะ มีร่างีอื่นอยู่
ไม่ใช่ครับมีพรรคฝ่ายค้านได้ยื่น ขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152 อีกครับ
อ๋อใช่
ซึ่งไอ้นั้นก็จะเข้ามา
เออ
อ่า
ครับ
ด้วยเพราะว่าฝ่ายค้านก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่สามารถจะยื่นนะครับ เพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญได้มีบทบัญญัติเอาไว้ว่า
อืมครับ ครับ
ครับ
ในกรณีที่มี เรื่องเร่งด่วนนะครับที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจความมั่นคง
ครับ
สุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนนะครับ
อืมอืม
ครับ
ฝ่ายค้านก็มีสิทธิ์ที่จะอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติครับ
อืม
อ๋อ อาจจะคิวโน้นก่อนคิวแทรกมาก่อน
อืม
แต่ว่าก็ยังมีเวลาครับเพราะว่า
อ่า
เราขยายเวลา สมัยประชุมนี้ไปอีก7วันจนถึงวันที่25กันยายนนะครับผมคิดว่าก็คงจะน่าจะทันครับ
จากเดิม จากเดิม18นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขยายเป็นปิดสมัยประชุม25กันยายน
ครับเพราะพระแบบงบประมาณก็จะต้องเข้าด้วยครับช่วง
อืม
ใช่ใช่
ประมาณวันที่16 17 18ครับ
ดีแล้วดีแล้วจะได้ทำงานคุ้มค่าประชาชนหน่อย
ครับ <laughs>
เต็มที่เลยครับตอนนี้
เต็มเออ
เต็มที่เลยนะ
<laughs> ครับครับ
นะครับ
ขอบพระคุณมากคุณชินวรครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ครับ
นะครับ
ครับคุณ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สำราญคุณธิติวัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณชินวร บุญเกียรตินะครับ รองประธานวิปรัฐบาล แล้วก็เป็นสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
สรุปเร็วๆรัวๆอีกทีหนึ่งนะ
อ่า
จากที่ว่านั่นแหละพรรคภูมิใจไทยเอาอย่างนั้นพรรค
ประชาธิปัตย์เอาอย่างนี้พลังประชารัฐบอก
พลังประชารัฐอย่างโน้น
เดี๋ยวรอให้คุยกันก็คุยแล้ว
พรรค โน้นว่าอย่างนี้พรรคนี้ว่าอย่างโน้น
ครับ
เขาจะรวมเป็นร่างเดียวเลยนะ
อ่าอ่ะก็จบปัญหา
แล้วก็ถ้าฟังตามเมื่อกี้ไม่ผิดนะ
ก็เร็วนะฮะ
26เนี่ยวันอะไร
พุธหน้า
พุธเรื่องงาน
พุธฮะจันทร์24
เออ
นะฮะจันทร์24เนี่ยจะมีการรวบรวมประเด็นของแต่ละพรรคมา
ใช่ใช่ใช่
ทำเป็นร่างนะฮะเป็นร่างของพรรคร่วมแล้วก็อังคาร25จะประชุมก็พรรคร่วมรัฐบาลนี่แหละมาตรวจสอบร่างนี้กันแล้วก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ลงชื่อรับพอวันพุธที่26ก็ยื่นต่อประธานสภานะครับ
ครับ แล้วก็ส่วนจะบรรจุ ได้ในวันไหนนะครับคือตอนนี้คือฝ่ายค้านเขายื่นไปแล้ว
เขายื่นขอเปิดอภิปรายเป็นการทั่วไป
นำไปแล้ว แล้วก็บรรจุในวาระการประชุมแล้วด้วยแต่ว่ารัฐบาลก็จะเป็นร่างหลักตามไปนะ
ใช่ ครับ
แต่ว่าจะ ขยับ หรือจะนัดประชุมร่วมวันไหนเพื่อพิจารณารัฐธรรมนูญโดยเฉพาะเนี่ยนะ
อืม อืม ครับ
ก็อยู่ที่อำนาจของประธานรัฐสภาอีกทีหนึ่งนะ
อืม